สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็กลับมาพบกับเนทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเนทก็จะมากินเป็นนี่เลยค่ะ เป็นอ่ามาม่าเผ็ดเกาหลีแบบเย็นนะคะ วันนี้ออน่ามาขึ้นนะคะ อาจจะแปลกหูแปลกตาไปบ้างนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีทำต่างๆนะคะ เราไปแกะกันเลยนะคะ อืมอืมโอเค เมื่อเราแกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับเส้นนะคะ อันใหญ่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็จะเจอกับซองนะคะ นี่ทำนะคะ เขาให้ไปลวกเส้นนะคะ ราเมงสี่นาทีนะคะ แล้วก็ล้างราเมงด้วยน้ำเย็นนะคะสามก็ปรุงรสใส่ซอสพร้อมรับประทานเลยทันที โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลวกเส้นกันนะคะค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะ มาม่าของเราก็เริ่มหายร้อนไปนิดหน่อยแล้วนะคะ ก็นี่เลย เส้นมันแบบนุ่มมากเลยอะเราก็จะใส่น้ำเย็นไปนะคะ มันก็น่าจะเย็นขึ้นบ้างนะคะ ไปนะคะ เราก็จะใส่เป็นเครื่องปรุงไปหมดเลยนะคะ มันเผ็ดมาก
มันเผ็ดมาก
นี่ดูความดำนะคะ ดูความดำ ดูความดำ ต่อมาเราก็จะใส่เป็นซองนี้ค่ะ เป็นสาหร่ายมั้งสาหร่ายกับงาเหมือนเดิมค่ะ มันก็เหมือนรสชาติเหมือนมาม่าเผ็ดเกาหลีธรรมดาเลยเนาะ แค่มันเพิ่มน้ำเย็นเข้าไปนะคะ ซึ่งกว่าเราจะปรุงเสร็จนะคะ น้ำเย็นก็คงหายเย็นแล้วนะคะ ไฟเราเอ่อไฟข้างหลังมันจะเป็นสีเหลืองนะคะ คือมันจะมองเส้นเป็นแบบ มันไม่ค่อยแดงนะ แต่ความจริงโคตรแดงอะเพราะตอนที่เราถ่ายคลิปนั้นไปนะคะ ที่ถ่ายเป็นคลิปแรกนะคะ กินมาม่าเกาหลีรส original นะคะ คือตอนนั้นถ่ายในห้องนอนนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไฟสีเหลืองนะคะ คือใช้ไฟจากแสงอาทิตย์นะคะ แล้วมันเป็นไฟสีขาว มันก็จะแบบเห็นความแดงชัดเจนนะคะ ถ้าใครอยากเห็นความแดงแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ไปดูคลิปนั้นได้เลยนะคะ คือมันแดงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีเย็นกันเลยค่ะ นี่นะ เยอะมากตัวช่วยค่ะ ขี้มูกไหลเผ็ดอ่ะโอ้ยแสบท้อง
แสบท้อง
เอ้ยเผ็ดโอ้ย เผ็ด อืมจะกินหมดไหมวะเนี่ย สีในกล้องมันไม่แดงเลยมันเหลืองแต่จริงๆแล้วมันแดงมากเลยนะทุกคน มาม่าเย็นตรงไหนเนี่ยราคาแพงกว่ามาม่ารสธรรมดาอีกแต่รสชาติเหมือนกันเลย เปลืองน้ำชาเย็นเอง หมดละโอ้โห เผ็ดเว้ย น้ำไปด้วยมันก็เผ็ดกว่าจริงๆอะ ต้องแบบไม่หยุดกินมากินไปเลยไปเรื่อยๆอืมตอนนี้ไม่ไหวแล้ว กะจะกินให้หมดไปเลยโอ๊ยแสบตา เฮ้ยอีกสองคำแต่ว่าเผ็ดมาก
เผ็ดมาก
โอ๊ย เมื่อกี้กินไปได้ไงวะตั้งหลายคำ โอ๊ยเผ็ด เฮ้ย มาหมดแล้ว อืม หมด เอ๊ะ น้ำมูกไหลน้ำลายไหล โอเคค่ะทุกคนนะคะคลิปนี้นะคะเนก็ต้องลาไปแล้วนะคะกับมาม่าเผ็ดเกาหลีรส มาม่าเผ็ดเกาหลีแบบเย็นนะคะก็อย่าลืมลองไปซื้อกินกันนะคะ มันก็รสชาติเหมือนกับมาม่าเผ็ดรสธรรมดาเลยนะคะ แค่มันใส่น้ำเย็นเข้าไปนะคะคือแต่ว่าเดี๋ยวน้ำเย็นมันก็หายไปนะคะ วันนี้นะคะเล็กก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบายก็ลืมกดไลค์กด subscribe ให้เนทด้วยนะคะ ก็เนทจัดกิจกรรมแจกสกุชชี่อยู่นะคะใครที่ยังไม่ได้ไป ร่วมเล่นกิจกรรมก็ไปร่วมเล่นกันได้นะคะ คลิปนี้นะคะก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย